65 บาททั้งครอบครัวถ้า100นี่ทั้งตำบล บางทีเราไปซื้อกิน50 บาทหน่อยเดียวเรากินคนเดียวยังเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันน้อยจังอย่าให้ได้ทำเองนะจะได้กินทั้งครอบครัวเลยแต่ส่วนมากจะบอกโอ้โห จะกินยังไงหมดเนี่ยให้จนถามว่าพอหรือยังคนต่อคนไปเถียงกันก็มาลองเองได้เยอะได้เยอะเขาก็เรียกกันปากต่อปากติดปากกันมาก็ยำกระสอบยำกระสอบเป็นพ่อค้าครับไม่ใช่พ่อมึงไปเอาแต่ใจที่อื่น ครับผมสวัสดีครับผมอลิสครับร้านยำครัวลุงโหนก ที่แรกเป็นร้านอาหารก่อนร้านอาหารตามสั่งแล้วก็มาเจอช่วงโควิดก็เลยปิดร้านลงก็เลยไปขายตามตลาดนัดขายยำ20 บาทตัก20ตลาดนัดปิดอีกก็เลยมาเปิดที่ตรงหน้าร้านอันนี้คือลูกค้าเขาตั้งให้เขาตั้งแล้วมันก็เขาก็เรียกติดปากกันมาเลยว่าเอายำกระสอบยำกระสอบ สินค้าที่ดิวจากกับโรงงานเนี่ยไม่ได้ขายพ่อค้าคนกลางแบบไปซื้อตลาดตามตลาดอันนี้ส่งตรงจากโรงงานรอบนึงก็รอบวันจันทร์กับวันพฤหัสโดยรวมแล้วประมาณ200 โลรวมทุกอย่างนะวัตถุดิบพวกอะไรครับพวกผัก
ค่ะ
ต้องไป
ไปตลาดไทยสี่มุมเมืองค่ะหนูไปซื้อเองค่ะ
เอง ไปซื้อเอง มะนาวสดไม่ใช้มะนาวขวด มีนี่แหละครับมีลูกค้านี่แหละเขามาถ่ายว่าได้เยอะได้เยอะมันก็เยอะจริง เยอะจริงคนต่อคนไปเถียงกันก็มาลองเองมาลองเองมันกระแสมันไปเรื่อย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 มันก็เลยดังไปเรื่อยบางทีเราไปซื้อกิน50 บาทหน่อยเดียวเรากินคนเดียวยังเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันน้อยจังอย่าให้ได้ทำเองนะจะได้กินทั้งครอบครัวเลย65 บาททั้งครอบครัวถ้า100นี่ทั้งตำบล
ในนั้นมีใส่อะไรบ้าง
มีหมึกกรอบแฮม
สินค้าแต่ละวันไม่ค่อยเหมือนกัน
ลูกชิ้นปลา เต้าหู้ไก่
นี่ก็มาเจอหอยเจออะไร
ฮอทดอกไก่ ไก่ยอหลักๆเลยครับ
หลักๆแล้วก็บางอย่างก็จะเปลี่ยนไป
แต่ละวันไม่เหมือน
เปลี่ยนไปแล้วแต่ลูกค้าสั่งถ้าจะกินมาม่าก็ยำรวมมาม่าเลือกได้ครับแต่ถ้าไม่เลือกผมก็ใส่ให้หมดเลยรสชาติต้องอยู่ที่คนสั่งถ้าขี้เมาก็จะแซ่บหน่อย
เบาะน้ำ
เปรี้ยวหวานเผ็ดจัดจ้านในย่านนี้แต่ส่วนมากจะบอกโอ้โห จะกินยังไงหมดเนี่ยส่วนมากเลยนะจะเจอแต่โอ้โหกินยังไงหมดเนี่ยให้จนถามว่าพอหรือยังตอนนี้ราคาธรรมดา65ถ้าพิเศษก็100พิเศษก็คือเพิ่มปริมาณพิเศษก็จะเป็น2แล้วก็จะเพิ่มปริมาณพวกนี้ขึ้น1เท่า ไม่มีใส่ถ้วยเพราะว่ามันใส่ถ้วยไม่หมดต้องอย่างนี้ครับกำมังอย่างเดียว
บอกว่าเอามาคืนด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> ผมว่าไม่มีลูกค้ามาคืนแน่ถ้ายังกินไม่หมดทำไม่หมดก็คือแบ่งยำแล้วทำไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้แช่ตู้เย็นไว้ถ้ารวมแล้วมันก็เซ็งมันก็อืดวันหนึ่งก็ลูกน้องสบายเมื่อก่อนวันหนึ่ง30 ชุด40 ชุดแต่เดี๋ยวนี้ขั้นต่ำต้อง250เนี่ยน้ำยำเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนับเช็คขึ้นมานะ ครับผมร้านยำครัวลุงโหนกอยู่ใกล้สะพานปรีดีตรงข้ามกับจอพูนเพิ่มเปิดบ่ายโมงถึง4 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครับวันหยุดไม่มีครับไม่มีวันหยุดเบอร์โทรติดต่อ 096-148-9469 ครับครับผมขอเชิญชวนผู้ที่ดูคลิปหรือว่าผ่านมาอยุธยาขอแวะชิมยำกระสอบครัวลุงโหนกเป็นพ่อค้าครับไม่ใช่พ่อมึงไปเอาแต่ใจที่อื่น